คิดผิดหรือเปล่า รกชะมัด เอ๊ะ ใครมายืนขวาง มือถือมีดยาวเป็นคืบสะท้อนแสงวะ อ้อไอ้ตี แล้วยังมีคนอื่นตามออกมาจากดงไม้ ยุ่งละสิ ท่าทางเมายาทุกคน
เฮ้ย ไอ้ชัด ไอ้ลูกเถ้าแก่ เอาตังค์มาซื้อยาหน่อยสิ
ตี
อืม
เราไม่เห็นนายที่โรงเรียนหลายวัน ที่แท้นายมาอยู่แถวนี้ นี่นายเมายาเหรอ ทำไมไม่เลิก ใครๆเขาก็สมัครใจเข้ารับการบำบัดทั้งนั้น
เฮ้ย หยุดห้ามแล้วเอาเงินมา
ไม่มี ฉันซื้อของหมดแล้ว ฉันมาซื้อเครื่องบวช ฉันจะบวชนะตี แจ็คเพื่อนตีก็บวชด้วย ทำไมนายไม่มาบวชกับพวกเราล่ะ เผื่อจะเลิกยาได้
เฮ้ย ห้ามหยุดได้ บอกให้เอาเงินมา ไอ้ชัด
เหลือแต่ค่ารถกลับบ้าน ให้นายแล้ว ฉันจะกลับหัวสำราญยังไง
ช่างหัวเองเป็นไรอ่ะ มีเท่าไหร่ก็เอามา
ไม่ให้
เฮ้ย งั้นเองงานเข้าแล้วล่ะไอ้ชัด เฮ้ย พวกเรา ลุมมัน ฮึบ
โอ้ย ตี นายแทงเราโอ้
แล้วจะแทงซ้ำด้วย โทษฐานที่เองชกข้า อืม นี่
โอ้ โอ้
เฮ้ย หยุด ไม่หยุดยิงนะ นี่ปืนนะเว้ย
ใครวะ ไปให้พ้น แล้วนั่นปืนปลอมหรือปืนจริงวะ
สงสัยใช่ไหมล่ะงั้นจะลองยิงให้ดู นัดนี้ยิงขึ้นฟ้า นัดต่อไปหัวกระบาลพวกเอง
เฮ้ย ของจริงเว้ย พวกเรา เฮง ไปเว้ย
ชาร์จ เป็นไงมั่ง โอ๊ยตายแล้ว เลือดเต็มเลย
เสียโอหลาน ฝากบอกจอยด้วย ผมจะอยู่เคียงข้างเธอ ตลอดไป ตามที่ผมสัญญากับเธอไว้ ขอ ให้เธอมั่นใจโอ้ย
ชาร์จ ชาร์จ โอ๊ย ใครก็ได้ช่วยที ชาร์จ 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 โอ๊ย ใครก็ได้ช่วยที ชาร์จ ชาร์จ